ฉัตรมงคล วันมงคล ชนนบน้อม ราษฎร์รัฐพร้อมถวายพระพร สุนทรศรี บรมราชาภิเษกมหากษัตริย์ ราชจักรี สดุดีองค์ราชันมิ่งขวัญไทย ฉลองพระมหาเศวตฉัตร สิริสวัสดิ์เฉลิมพระเกียรตินิรัตติไสย กศน.อำเภอท่าฉางทุกดวงใจ ทูลเทิดไท้ด้วยจงรักภักดีนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ และนักศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าฉาง สำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี